สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูพุทธิพัฒน์พิญโยกุลพัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราจะเรียนเรื่องการลบจำนวนเต็มนะครับ เมื่อเราจะพูดถึงเรื่องการลบจำนวนเต็มนักเรียนต้องรู้จัก สิ่งนี้ก่อนครับนั่นก็คือ จำนวนตรงข้ามนะครับจำนวนตรงข้ามนะจำนวนแรกเลยสี่ตรงข้ามกับอะไรนะครับสี่อยู่นี่ครับมาที่ศูนย์ครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ามาถึงศูนย์ก็คือสี่ช่องและ ไปด้านนี้อีกสี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่นั่นก็คือ ลบสี่ครับ แล้วสองล่ะตรงข้ามกับอะไรครับสองก็ ห่างจากศูนย์เท่าไหร่ครับหนึ่ง สองนะครับสองและศูนย์ก็ไปทางลบอีกเท่าไหร่ครับสองเหมือนกันหนึ่ง สองเพราะฉะนั้นสองก็จะตรงข้ามกับอะไรครับ ลบสอง เห็นแบบนี้แล้วนักเรียนก็ตอบได้เลยครับว่าลบสามตรงข้ามกับอะไร ตรงข้ามกับสามครับ ลบลบแปดล่ะตรงข้ามกับอะไร สมมุติว่าเป็นลบของ สี่เหลี่ยม มันจะตรงข้ามกับอะไรครับตรงข้ามกับสี่เหลี่ยม สังเกตนะครับว่า จำนวน เต็มบวกก็จะตรงข้ามกับจำนวนเต็มลบจำนวนเต็มบวกตรงข้ามกับจำนวนเต็มลบจำนวนจำนวนเต็มลบตรงข้ามกับจำนวนเต็มบวกนะครับดังนั้นตัวนี้ เครื่องหมายมันก็จะหายไปใช่ไหมครับแล้วในสี่เหลี่ยมนี้เป็นอะไรล่ะครับเป็นลบแปดดังนั้นตรงนี้ก็เลยต้องเป็นอะไรครับ ลบแปดเช่นเดียวกัน ดังนั้นลบลบแปดตรงข้ามกับลบแปดนะครับทีนี้มาดูวิธีการหาผลลัพธ์ของการลบจำนวนเต็มล่ะ มีวิธีคิดยังไง ตัวตั้ง ลบ ด้วยตัวลบ จะเท่ากับ ตัวตั้ง บวกจำนวนตรงข้ามของตัวลบ ทีนี้นะครับเราก็มาดูกันว่าห้าลบลบสี่ผลลัพธ์ได้เท่าไหร่สูตรของเราก็คือตัวตั้ง บวกกับจำนวนตรงข้ามของตัวลบนะครับตัวตั้งก็คือห้าเขียนห้าได้เลยครับ ห้า ลบนะครับก็จะเป็นบวกนะครับบวกจำนวนตรงข้ามของตัวลบ ลบสี่ตรงข้ามกับอะไรตรงข้ามกับสี่ ห้าบวกสี่มีค่าเท่าไหร่ครับเก้าครับดังนั้นห้าลบลบสี่ผลลัพธ์คือเก้าครับ เสร็จแล้วครับ แปดลบสิบสองตัวตั้งคือแปด อ่าจากลบก็จะเป็นบวกบวกจำนวนตรงข้ามของตัวลบสิบสองตรงข้ามกับอะไรตรงข้ามกับลบสิบสอง จำนวนเต็มบวกบวกกับจำนวนเต็มลบเอาค่าสมบูรณ์มาลบกันเลยเอาตัวค่าสมบูรณ์มากเป็นตัวตั้งลบ อ่าสิบสองลบแปดเหลือ สี่ครับ แล้วไปตอบตามค่าสมบูรณ์ที่มีค่ามากกว่าก็คือลบครับ ดังนั้นแปดลบสิบสองเท่ากับลบสี่ครับ ศูนย์ลบเจ็ดตัวตั้งคือศูนย์ครับ ลบเป็นบวกครับจำนวนตรงข้ามของเจ็ดก็คือลบเจ็ดครับ อ่าจำนวนไหนบวกกับศูนย์ก็ได้เท่ากับจำนวนนั้นคำตอบคือลบเจ็ดอ่าตอบดังนั้นศูนย์ลบเจ็ดเท่ากับลบเจ็ดครับลบหกลบสิบสองตัวตั้งคือลบหกมาเลย อ่าจากลบก็เป็นบวกครับสิบสอง จำนวนตรงข้ามตัวลบสิบสองตรงข้ามกับลบสิบสอง เอาละจำนวนเต็มลบบวกกับจำนวนเต็มลบก็เอาค่าสมบูรณ์มารวมกันเลยหกบวกสิบสองเป็นสิบแปด แล้วก็ตอบตามค่าสมบูรณ์ที่เป็นลบเลยครับอ่าตอบเป็นลบเป็นการเพิ่มของจำนวนลบดังนั้นลบหก ลบสิบสองมีค่าเท่ากับ ลบสิบแปดลบห้าลบลบสี่อ่าลบห้าตัวตั้งก็คือลบห้าลบห้า จากลบตัวนี้ก็จะเป็นบวกจำนวนตรงข้ามของตัวลบลบสี่ตรงข้ามกับสี่จำนวนเต็มบวก กับจำนวนเต็มลบมารวมกันก็เอาค่าสมบูรณ์ที่มากกว่าตั้งห้าลบสี่เหลือหนึ่งแล้วตอบตามค่าสมบูรณ์ที่มากกว่าเป็นลบหนึ่งดังนั้นลบห้าลบลบสี่มีค่าเท่ากับลบหนึ่งนะครับ อืมเอาเริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องก็จะไปไวๆแบบนี้นะครับลบลบเก้าจะมีค่าเท่ากับเก้าครับเก้า ลบตัวนี้ก็จะเป็นบวกบวกกับอะไรครับบวกกับตรงข้ามของลบสองก็คือสองนะครับบวกกับสองอ่าบวกกับสอง เก้าบวกกับสองเท่ากับสิบเอ็ดตอบสิบเอ็ดครับ ก็จบไปแล้วนะครับการลบจำนวนเต็มนะครับ นักเรียนคนใดที่ฝึกทำบ่อยๆนะครับนักเรียนก็จะเกิดทักษะนะครับแล้วก็เกิดวิธีการคิดหาคำตอบอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ขอให้นักเรียนนั้นฝึกฝน แล้วนักเรียนก็จะ มีความสุขในการเรียนคณิตศาสตร์นะครับคณิตศาสตร์ไม่ได้ยากนะครับขอให้นักเรียนฝึกทำบ่อยๆแค่นั้นเองนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ